นั่งรอเลยเหรอ นั่งรอเพื่อน ไอ้ โอ้ย สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน เอาอีกแล้ว Carrot ว้าวุ่นอีกแล้ว ว้าวุ่นกับคนอื่นเขาเนี่ยเป็นอะไร โอ้ย เห็นชาลีไม่ได้เลย แล้วไหนจะมาพี่ก๊วยอีกนะคะวันนี้ ตายตายเจ้า Carrot ว้าวุ่นหนักเลย Carrot นู่น มีพี่ชาลี มีชาลีกับพี่ก๊วยตัวสีดำนะคะ พี่ก๊วยเคยงับเขา เขาก็เลย ข้องใจนะคะ เขาก็เลยจำได้ตลอด อะไรอะลูก โอ้ย เขาไปแล้ว คุ้งข้าน วัยรุ่น วัยรุ่นเลือดสูบฉีด เขาไปแล้วลูก เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว ไหนอะ เขาไปแล้ว เขาไปแล้ว โอ้ย วัยรุ่นเซ็ง ไปเล่นกับน้องหมีดีกว่าไป <laughs> เฮ้ย เด็กว้าวุ่นตลอด เด็กวัยรุ่นว้าวุ่นตลอด โอ้ วันนี้อากาศน่าจะแดดร้อนค่ะทุกคน อันนี้ยังไม่เจ็ดโมงเลย พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว ไปไหน Carrot ไปไหนล่ะ Carrot จะไปไหน Carrot บอกว่าเจอแต่คู่อริ <laughs> Carrot จะไปแล้วไหม เล่นกับหมีดีกว่าไหม นี่เล่นกับน้องหมีเนี่ย พี่หมี หมี หมีเล่นกับหมีดีกว่าเนาะ เล่นกับหมีไหม หมีก็ไม่เล่นด้วย โอ้ย Carrot เอ้ย พี่ป๋องกลับบ้านไปแล้ว อะไรอ่ะ เป็นอะไร หือ โอ้ วุ่นวายใจตลอด มาแล้วนู่นชาลีมาแล้วน่ะ ชาลีมาแล้ว ชาลีมาแล้วเราจะไปไหนกันดี <coughs> หืม พี่หมีเป็นไงบ้าง ทักทายหมีก่อนหมี หมีเป็นไงบ้างเอ้ยนี่เก่งเหมือนน้องหมีนี่ เก่งเหมือนน้องหมีนี่เนาะ Carrot มาเล่นกับหมีมา เล่นกับหมีก็ไม่เล่นนะคะ <laughs> หมีไม่ต้องตาม ลุกเดินลุกเดินลูกลุกเดิน โอ้ยดูเจ้า Carrot ว้าวุ่นแต่เช้าเลย เอ้ยเอ้ยพี่หมีจะกัด Carrot อยากเล่นด้วย อยากเล่นด้วยเขาอยากเล่นด้วย หือ นู่นนู่นเพื่อนมาแล้ว เพื่อนมา เข้าบ้านดีกว่างั้นน่ะไปอ้าว นั่งรอเลยเหรอนั่งรอเพื่อน แมงวันลูก หอมรอเลย หอมรอเลยชาลี <laughs> พี่กล้วย มีแต่ขาโจทั้งนั้นเลยมา อันนี้น้องชาลีนะคะ เพื่อนเล่นของ Carrot ตอนเด็กๆเอ้ย อะไรลูก <laughs> หมีทำไม ไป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 กันเร็วลูกอย่าใกล้กัน ไม่เอา เอ๊ะ มาเร็วไม่ใกล้กัน เอาแล้วแท็กทีมไล่เจ้าชาลี มาเร็วลูกมามา โอ้มามาเร็ว ไปเพื่อนเข้าไปแล้วลูกเพื่อนเข้าไปแล้วเอ้ย อะไรกัน ไปไปเร็วเร็วไปพี่กล้วยเข้าบ้านเร็ว Carrot มานี่เร็ว เราต้องหลบออกมานี่ หมาวุ่นตลอดเด็กน้อย เอาละตามกันไป ไม่มีอะไรนะคะเขาจะ เขม่นกันนิดนึงแต่ว่าไม่ไม่เคยกัดกัน มาลูกมาเร็วเร็วมาเล่นทางนี้ดีกว่าโอ้ย ส่งความว้าวุ่นของเด็กให้ทุกคนเท่านี้นะคะ อ่าอ่า เจอกันใหม่ค่ะดูเจ้า Carrot ดู เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะโอ้ยโอ้ย